สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านค่ะ โอ้โห วันนี้ป้าแมวมาเย็นๆนี่แล้วนะคะบ้านป้าเขียวก็ลมแรงมากเลยนะ FC นี่ตู้พังเป็นแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าความแรงลมของลมนั้นเนี่ยเนาะมันพัดพังหมดเลยนะคะ เดี๋ยวต้องซ่อมใหม่หมดเลยนะ FC เนี่ยมันปัด คือมันดูไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวป้าแมวพามาดูนะคะ FC ปัดออกเป็น แบบนี้เลยนะคะเนี่ยจากที่ว่ามันติดกันนะที่เอากาวติดกันไว้นะคือลมมันพัดแรงมากนะ เปิดหมดเลยนะคะ นี่นะวันนี้ป้าเขียว เดี๋ยวบอกป้าแมวมาช่วยไลฟ์อีกสักรอบนึงนะคะนี่นะบอนก็ ข้างในแทนที่บอนจะสวยๆลมโกกแห้งหมดเลยนะคะ FC เดี๋ยวไปดูที่บอนสวยๆกันดีกว่านะคะ วันนี้ป้าเขียวขายให้นะคะ FC ขายเป็นฟอร์มกอให้เลยนะคะ ฟอร์มกอละ90 บาทโอ้โห หาไม่ได้แล้วนะคะ ฟอร์มกอแบบนี้เนาะฟอร์มกอละ90 บาทนะคะ FC ค่าส่งอยู่ที่50 บาทนะคะ ทั้งปลายทาง และโอนนะคะ FC ค่าส่งอยู่ที่50 บาทจ้ะ อ่ะเดี๋ยวฝากเบอร์ป้าเขียวก่อนนะคะนี่นะคะ เป็นเบอร์ป้าเขียวจ้ะ add ไลน์โทรหาป้าเขียวได้เลยนะคะ เล็บมือป้าแมวก็ดำเนาะเพิ่งไป เลือกไม้มานะคะ FC เลือกใบไม้มานะคะดำก็ไม่เป็นไร ดำแต่เราขยันทำมาหากินสักอย่างเนาะ นี่นะคะ FC จ๋า คอมเมนต์มาพูดคุยกับป้าแมวบ้างนะคะ FC วันนี้ป้าเขียวก็อยากจะพูดอะไรสักนิดนึง FC อ่ะป้าเขียวพูดเลยจ้า
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุน บอนสีของป้าเขียวค่ะ ลูกค้าเก่าๆและลูกค้าใหม่ๆ ขอบคุณมากค่ะ
นี่นะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าเขียวด้วยนะคะ FC เนาะถึงแม้ว่าตู้จะพัง แต่ป้าเขียวก็ มีแรงที่ต่อสู้อีกป้าเขียวเห็นบอนแล้วมันสดชื่นเนาะพี่เนาะถึงแม้มันจะโดนลมโกกบ้างอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าอันที่สวยๆวันนี้ป้าเขียวบอกป้าแมวขายให้เลย90 บาทเอาเป็นฟอร์มกอเลยนะคะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่ลูกไม้ก่อนเดี๋ยว มันมี3กระถาง100ก็มีค่ะ FC เดี๋ยวป้าแมวขอเริ่มอยู่ที่กระถางละ90 บาทก่อนนะคะเอาเป็นลูกไม้ก่อนนะคะนี่ลูกไม้นี้เลยนะคะใบกลมใบกลมแบบนี้เลยค่ะ FC นี่นะคะป้าเขียวให้นะคะ วันนี้นี่มีด่างด้วยนะ นี่เอาไป90 บาทนะคะ FC 90 บาทนะคะนี่นะคะกระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ค่าส่ง50 บาทนะคะ FC นี่นะคะอ่ะเป็นอันนี้กระถางที่1นะคะกระถางที่1จ้ะ ค่ะต่อมากระถางที่2นะคะ FC บอกป้าเขียวได้นะคะ12นะคะนี่นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่จุดออก ชมพูนะคะ กระดูกใบเขียวสวยชัดเจนนะคะ FC เป็นแบบนี้นะคะนี่นะกลางใบเขียวสวยนะคะนี่นะเป็นชมพูได้แต่เขาจะกัดสีมากกว่านี้นะคะ ในต้นนี้มีหลายต้นนะคะนี่นี่นี่มีนี่อีกต้นหนึ่งจ้านี่นะคะ น่าจะได้ไป3สายพันธุ์นะคะ FC นี่นะคะ นี่ต้นหนึ่งนะคะต้นนี้เหมือนเอกราชนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นลูกไม้นะเอาไปลุ้นกันเอานะคะ FC นะนี่นะคะ นะคะ สวยๆเลยได้ไป3สายพันธุ์ นะคะ กระถางที่2นะคะ อันนี้กระถางที่2จ้ะนะคะ กระถางที่2นะคะ FC สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นกระถางที่3จ้า นี่นะคะ FC บอกได้นะคะ1 2 3เนาะนี่นะคะ เป็นลูกไม้ของศิลาหุ้มทองนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ของศิลาหุ้มทองจากกระถางที่3นะจ๊ะ นี่นะคะ90 บาทนะคะ FC เป็นฟอร์มกอนะคะ เป็นฟอร์มกอสวยๆเลยค่ะนี่นะคะ สวยๆอยู่ในกระถาง5นิ้วทุกกระถางนะคะนะคะ ค่ะ ค่ะมีต้นนี้นะคะ กระถางนี้โอ้โหป้าเขียวบอกว่ามันสร้างหัวแล้วมันใหญ่มากแล้วป้าแมว มีกระถางนี้กระถางเดียวค่ะ FC นี่นะกระถางนี้กระถางเดียวป้าเขียวขอ100 บาทนะจ๊ะนี่นะคะ คือกระถางที่4นะคะ กระถางที่4 100 บาทค่ะ มีกระถางเดียวนะจ๊ะ100 บาทนะค่ะเดี๋ยวป้าแมวไล่ไปเลยนะคะ เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆมากเลยนะคะ FC นี่กระถางที่4นะคะ ค่ะ ต่อมาเป็นกระถางที่5จ้ะกระถางที่5นี่นะคะ กลางใบจะออกเป็น ชมพูแบบนี้นะคะ กระดูกก็เป็นเส้นชมพูนะคะ ใบจะเป็นสีเขียวสวยนะคะ FC นี่นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ทรงพุ่มจ้ะ นะคะเวลาเขาโตไปเขาจะสวยงามมากนะคะ นี่นะ นี่ นะคะ90 บาทจ้ะ90 บาทนะคะ กระถางที่5จ้ะ ค่ะ ต่อมาเป็นกระถางที่6ค่ะ กระถางที่6นะคะ ลายแบบนี้เลยนะคะ เป็นลูกไม้ยอดมงกุฎนะคะ FC นี่นะคะ กลางใบเป็นสะดือสีออกม่วงๆนะคะ นี่นะคะ สวย สวยมากๆนะคะ นี่นะ สวยค่ะ กระถางที่6นะคะ กระถางนี้กระถางที่6จ้ะ ค่ะ กระถางที่7ก็เหมือนกันนะคะ90 บาทค่ะ นี่นะคะ กระถางที่7ค่ะ อันนี้เป็น ออกแดงออกชมพูนะคะ ออกเหมือน สีโทนนะเขียวอันเนี้ยกลางสะดือสีออกเหมือนแต่แดงก็ไม่แดงอะนะมันสวยอะนะเนี่ย
สะดือสวย
ใช่ใช่
สีเขาสวย
สีก็สวยนะคะ อันนี้1 2 3 4 5 6กระถางที่7แล้วจ้า <laughs> ป้าแมวก็ลืม <laughs> ต่อมากระถางที่8ค่ะ FC น่าจะเคยซื้อลูกไม้แบบนี้ไปแล้วนะคะ เป็นลูกไม้ของไก่สุพรรณนะคะ เป็นลูกไม้ของไก่สุพรรณนี่นะคะ เป็นลูกไม้ไก่สุพรรณเขาจะสวยมากนะคะ หน้าตาเขาจะสวยมากนะนี่นะคะ เป็นลูกไม้ไก่สุพรรณที่นานแล้วนะคะ ที่ป้าเขียวเอาไปขายแล้วตอนนี้เขาแตกเป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้เลยนะคะ90 บาทเหมือนกันค่ะ FC นี่นะคะ กระถางที่8นะคะ กระถางที่8จ้ะ ค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นกระถางที่9จ้ะนี่นะคะ เป็นลูกไม้ไก่เหมือนกันนะคะ หน้าแบบนี้สวยๆเลยนะคะ FC นี่ ใครที่ชอบผสมดอกนะคะ ไปถึง FC เขาก็ดอกพร้อมผสมได้แล้วนะคะ หัดผสมกันนะคะ FC ผสมเกสรนะคะ นี่นะ ค่ะ กระถางที่9นะคะ กระถางนี้จ้ะ ค่ะ ค่ะ กระถางที่10ค่ะ90 บาทหมดเลยนะป้าเขียวป้าแมวบอกนะ
เค
นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะเป็นลูกไม้ไก่ทั้งหมดเลยนะคะ FC ค่ะต่อมากระถาง11ค่ะนี่นะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะทุกต้นเป็นฟอร์มกอหมดเลยนะคะ FC เป็นฟอร์มกอหมดเลยค่ะบอกป้าเขียวนะคะชอบกระถางไหนนะนี่10ถางที่11แล้วจ้ะ ด้านนี้ค่ะ FC เป็นเจ้าจักรพรรดินี่นะคะโอ้โห ดูใบสิในกระถางเขามีได้ถึง2ต้นหรือ3ต้นแล้วนะเนี่ยเอาไป2ต้นก่อนนะความชัวร์นะคะ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะขอ90 บาทนะคะนี่นะ90 บาทไซส์แม่พันธุ์มีหัวใหญ่แล้วนะคะเจ้าจักรพรรดินะคะกระถางที่12จ้ะ นะคะ ต้นเนี้ย ไม่ทราบว่าFC เรียกว่าอะไรแต่รู้ว่าเป็นบอนเก่าแต่ว่า จำได้ว่าคุณยายเขาเรียกว่าปาเตะปาเตะนะคะต้นนี้นะว่าปาเตะนะคะเป็นบอนเก่ามี2ต้นนะคะ2ต้นก็ขายให้90 บาทนะคะเป็นเพราะว่าไม้เป็นฟอร์มมีหัวหมดทุกต้นนะคะ90 บาทจ้ะปาเตะนะคะ มาถึงเจ้าเงาะเราก่อนนะคะ FC เป็นเงาะนะคะเงาะในกระถางนี้มี3ต้นนะคะนี่นะ เงาะมี3ต้นเงาะเนี่ยหายากมากนะคะมี2กระถางขอกระถางละ100 บาทจ้ะเงาะถอดรูปค่ะเงาะถอดรูปนะคะ เงาะถอดรูปมี2กระถางนะคะ FC บอกป้าเขียวก็ได้นะคะเงาะถอดรูปป้าเขียวรู้ค่ะกระถางละ100 บาท ต่อมาเป็นลูกไม้ฟอร์มกอเลยค่ะ FC แบบนี้นะคะกระถางนี้กระถางที่14จ้ะ กระถางที่14นะคะเอาไป90 บาทเหมือนกันนะจ๊ะ90 บาทค่ะนี่นะคะ FC บอกป้าเขียวนะคะเขากัดมาจะสวยเหมือนกับหนุมานเลยนะคะต้นนี้นะเป็นฟอร์มกอนะคะไม่ใช่ต้นเดียวนะคะ กระถางที่14นะคะบอกป้าเขียวได้จ้ะ14จ้ะ ค่ะมาถึงต้นนี้เลยนี่นะคะต้นนี้ยิ่งสวยมากเลยนะคะนี่เนาะ
ไอ้นั่นน่ะมีชื่อ
ใช่ค่ะมาต้นนี้ค่ะ FC มาต้นนี้เลยนะคะนี่นะคะ เป็นนารายณ์เรืองภพนะคะนารายณ์เรืองภพนะไม่ใช่เรือนราหุลนะคะนารายณ์เรืองภพ ต้นนี้ดูดีๆนะคะ FC ไม่ใช่ เหมือนเท้าสหเดชะนะคะนี่นะเหมือนเท้าสหเดชะไม่ใช่กวนอิมเนาะ นี่นะคะกวนอิมเขาจะใบเรียวแหลมนะคะจะออกชมพูถ้าเป็นชมพูกลางในนี่ก็คือเป็นบอนตับ นางสงกรานต์นะคะ ชื่อนางโมคะเทวีหรือเปล่าป้าแมวชอบพูดชื่อผิดเรื่อยเลยขออภัย FC แล้วกับขออภัยทุกท่านนะคะนี่นะคะฟอร์มกอนี้ป้าเขียวขายให้มันมีอยู่4ต้นนะคะ FC เนี่ยนะมี4ต้นเขาเพิ่งแทง หลอดใหม่ขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะคะนี่นะ4ต้นฟอร์มกอนี้ป้าเขียวขออยู่ที่150 บาทนะคะ นี่นะคะนารายณ์เรืองภพนะคะนี่เอาไปพร้อมกันเลยนะคะ
หลวงปู่ทิม
ค่ะไม่ใช่หลวงปู่ทิมเดี๋ยวป้าเขียวพูดถึงหลวงปู่ทิมตอนนี้ ถางนี้150 บาทป้าเขียวจดให้หน่อยนะคะ กันลืมเนาะค่ะมากระถางนี้ค่ะ ที่ว่าหลวงปู่ทิมต้นนี้ค่ะเป็นฟอร์มกอนะคะนี่นะหลวงปู่ทิมฟอร์มกอฟอร์มนี้ป้าเขียวขอ100 บาทจ้ะหลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะคะ เป็นฟอร์มกอจ้ะ หลวงปู่ทิมนะคะ ฟอร์มกอนะคะ100 บาทจ้ะ เอายกฟอร์มกอกันไปเลยวันนี้นะ
อืมใช่เลย
ค่ะมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เป็น เศรษฐีสุพรรณใช่ไหมป้าเขียวสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ FC สวยๆแบบนี้เลยกอแบบนี้ใหญ่ๆ FC เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6 นิ้วได้เลยนะคะไซส์แม่พันธุ์แล้วนะกัดสีสวยนะ วันนี้ป้าเขียวขายให้เท่าไหร่ดีป้าเขียว90 บาทนะคะ90 บาทนะ90 บาท90 บาททุกกระถางค่ะมีแค่นี้แล้วนะคะหมดแล้วหมดเลยเนาะ ค่ะมาต้นนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้มันสวยมากเลยเนี่ยมันบ้านป้าแมวก็มีจำชื่อไม่ได้จริงๆเขา มันอยู่ตรงที่ริมฝีปากป้าแมวนี่แหละค่ะ FC จ๋าอุ้ยเนาะบอนต้นนี้สวยจริงๆ FC จ๋านี่ดูนะดูรากเขาสิคะเดินทะลุแล้วต้นเขาลำต้นเขาใหญ่นะคะใหญ่มากแล้วหัวเขาใหญ่แล้วนะคะกระถางนี้ป้าเขียวขออยู่ที่150 บาทนะคะ FC นะได้ไป3ต้นเลยนะคะเนี่ยนะต้นนี้ป้าแมวลืมชื่อจริงๆนี่นะคะ150 บาทนะคะ FC สวยมากนะคะเดี๋ยวให้ป้าเขียวเปลี่ยนเป็นกระถาง6
ใช่ดัง
นิ้วให้ก็ได้นะคะเนี่ยนะ เปลี่ยนไปเลยนะคะนี่หรือ FC จะไปเปลี่ยนเองก็ได้ก็คุยกับป้าเขียวนะคะนี่นะคะ150 บาทจ้ะต้นนี้นะคะ ค่ะมาด้านนี้เป็นลูกไม้ด่างก่อนนะคะ FC ลูกไม้ด่างเขียว เขียวออกส้มนะคะนี่นะคะเขียวออกส้ม นะคะ ด่างเขียวนะคะ FC ได้ไป2ต้นนะคะได้ไป2ต้นเลยป้าเขียวให้90 บาทเหมือนกันนะคะ90 บาทอ้าวเมื่อกี้นี้ถึงกระถางที่เท่าไหร่15ไหมป้าเขียว15เอานี้กระถางนี้นับกระถางที่16นะคะลูกไม้ด่างเขียวเนาะกระถางที่16 90 บาท เขียน16เลยกระถางที่16เลือกจำง่ายๆกระถางที่16นะจ๊ะ ค่ะต่อมาด้านนี้ค่ะเป็นลูกไม้ด่างกระถางที่17ด่างสวยค่ะ FC ด่างสวยไซส์แม่พันธุ์ FC เอาไปตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะคะโหลดใหม่มากระด่างแล้วเนาะนี่นะ คะ90 บาทเหมือนกันจ้ะนี่นะคะ90 บาทสวยๆแบบนี้เลยกระถางที่17จ้ะ ค่ะต่อมากระถางที่18นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ FC เนี่ยนะคะเป็นลูกไม้ด่างทรงพุ่มนะคะทรงพุ่มนะคะเอาไป90 บาทเหมือนกันจ้ะกระถางที่19จ้ะกระถางที่19นะคะป้าเขียวเสียบไว้นะกันลืม ต่อมาด้านนี้เป็น70 บาทนะคะ FC 70 บาทแล้วเนาะนี่นะคะเป็นลูกไม้แบบนี้นะคะ FC เป็นลูกไม้แบบนี้เลยนะคะนี่นะคะสวยๆแบบนี้เลย กระถางที่1นะคะกระถางที่1ค่ะราคา70 บาทนะคะกระถางที่1ค่ะ70 บาทจ้า ต่อมาด้านนี้นะคะเป็นสุดปรารถนาค่ะสุดปรารถนาในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะก็ขายให้70 บาทนะคะอยู่ในกระถาง6 นิ้ว 6 นิ้วบ้าง5 นิ้วบ้างนะคะอย่าว่าป้าแมวเนาะนี่นะคะ70 บาทนะคะ FC นะกระถางที่1กระถางที่2แล้วนะคะ ค่ะต่อมาเป็น นี่นะคะด่างแบบนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะ FC จำชื่อได้ก็เอาไปเลยนะคะนี่นะเป็นทรงพุ่มค่ะ70 บาทค่ะกระถางที่3จ้ะ มาต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ของหลวงตาเมืองนะคะลูกไม้หลวงตาเมืองค่ะ เป็นกอเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะเป็นลูกไม้หลวงตาเมืองนะคะราคา70 บาทจ้า FC บอกชื่อป้าเขียวได้นะคะลูกไม้หลวงตาเมืองค่ะ70 บาทนะคะกระถางที่4จ้ะ ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะกระถางที่5จ้ะ ใบหนึ่งก็เขียวออกมาแบบนี้นะคะตอนนั้นก็ออกมาก็เป็น ตรงหน้า FC เนี่ยจะออกจะเป็นสีออกโทนชมพูนะคะอันที่จริงอ่ะเขาจะเป็นออกสีเปลือกมังคุดนะคะ FC นี่นะคะแล้วใบเขาจะทรง ใบเงามันมากนะคะนี่นะสวยๆเลยนะคะ70 บาทจ้ะ ลากเดินทะลุกระถางแล้วนะคะอยู่ในกระถาง5 นิ้วจ้ะ กระถางที่6ค่ะ ต่อมาเป็นนายดอกรักค่ะ นายดอกรักนะคะใช่นายดอกรักไหมเนี่ยป้าเขียวนายดอกรักนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ FC นายดอกรักค่ะในกระถางนี้มี2ต้นนะจ๊ะ70 บาทจ้ะ FC 70 บาทนะคะบอกป้าเขียวได้นะคะนายดอกรักจ้ะ อันนี้เป็นซับพูนผลนะคะซับพูนผลค่ะมีต้นเดียว เดี๋ยวเอาไปอยู่ทั้งนี้ดีกว่า50 บาทเดี๋ยวพึ่ง ค่ะอันนี้เป็นบอนกาบค่ะบอนกาบ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ FC อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ ได้ไป3 ถึง 3ต้นเนาะ นะคะ70 บาทจ้ะ70 บาทนะคะบอนกาบนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ทรงใบลายไทยค่ะทรงใบลายไทยนะคะนี่โอ้ยสวยมากนะคะใบลายไทยนะคะสวยสวยจริงๆค่ะ ได้ไป2ต้นนะคะ FC 70 บาทจ้ะนี่นะคะ70 บาทนะคะโซนนี้นะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ไก่จ้ะ
อ๋อนี่โซน70
70 บาทนะคะ70 บาทเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นลูกไม้ใบลายไทยอีกอันหนึ่งนะคะสวยค่ะ70 บาทนะคะเป็นฟอร์มกอจ้ะ70 บาทจ้ะ ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้ ไก่แก้วสวรรค์นะคะ70 บาทจ้ะเป็นลูกไม้นะ นะคะ ต่อมาต้นนี้เป็นนางไหมค่ะนางไหมมีนางไหม1ต้นและอันนี้อีกต้นหนึ่งเอาไปลุ้นกันนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ70 บาทจ้า
อ๋อโซน 70
อันนี้เป็นศิลาเพชรแผงนะคะศิลาเพชรแผงจ้ะ70 บาทค่ะ FC 70 บาทนะคะ70 บาทค่ะนี่นะคะศิลาเพชรแผงนะคะ บอกป้าเขียวนะคะว่าราคาเท่าไหร่ FC บอกป้าเขียวด้วยเนาะ ค่ะแล้วมาต้นนี้ค่ะ หมอจินดาคู่กับนกสุดแสวงนะคะ นี่ได้นกสุดแสวงไปด้วยราคา70 บาทจ้า พญาเสวก70 บาทนะคะอยู่ในกระถางมี2ต้นจ้ะ มี2กระถางนะคะพญาเสวก70 บาทจ้ะนี่นะคะ ต้นนี้ป้าแมวลืมชื่อนะ FC นึกชื่อได้บอกเลยนะคะมี2ต้นค่ะ70 บาทค่ะ นะคะ70 บาท เดี๋ยววกกลับมาอีก2ต้นค่ะ FC 90 บาทป้าเขียวไปหยิบมาสวยมากนะคะนี่นะ กำลังเริ่มมีดอกแล้วนะคะ FC
อันนี้ครึ่งขาวจุดขาวอันนี้ครึ่งชมพู
ใช่ใช่ ใช่ใช่เขาจะกัดสีสวยนะคะนี่นะ ค่ะก็เอาไปมี2ต้นนะคะมี2ต้นนะไม่ใช่มีต้นเดียวนะมี2ต้นจ้ะ
สองต้นสอง
90 บาทนะคะมี2ต้น90 บาทเนาะก็นี่อีกฟอร์มกอหนึ่งนะคะนี่ออกใบชมพูมาแบบนี้เลยนะคะ กระดูกเส้นใบสีเขียวนี่นะคะสวยมากนะคะอมชมพูเนาะ90 บาทกันเหมือนกันค่ะฟอร์มกอนะคะอ่ะอันนี้สุดท้ายนะฟอร์มกอที่อยู่ที่90 บาท ค่ะมาด้านนี้นะคะยอดมงกุฎด่างแบบนี้นะคะมี2ใบนะ2ใบนะคะป้าเขียวขอ50 บาทจ้ะ ค่ะซับพุนผลนะคะ FC ซับพุนผล50 บาทนะคะ อันนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะขายไป50 บาทนะจ๊ะเนี่ยนะคะ50 บาท ต่อมาเป็นธาตุบางแก้วค่ะธาตุบางแก้วมี3กระถางค่ะ50 บาทจ้ะ เรียกไว้ให้ป้าเขียวเลย ค่ะนี่นะคะธาตุบางแก้วนะคะ FC 50 บาทจ้ะ มี3กระถางนะคะธาตุบางแก้ว ต้นนี้ชื่ออะไรเนี่ยป้าเขียวเหมือนเงาะก็เหมือน เนี่ย50 บาทนะคะต้นนี้นะสวย แล้วก็ต่อมาเป็นอีเหนาบุษบานะคะมี2กระถางแล้วนะคะ FC เหลือ2กระถางแล้วนะคะเป็นฟอร์มกอหมดนะ ไม่ใช่ฟอร์มกอนะคะทุกกระถางมีฟอร์มกอไปหมดเลยค่ะ50 บาทนะคะอีเหนาบุษบาจ้ะ FC ซื้อไปรวมกระถางใหญ่ๆได้เลยนะคะแบบนี้นะอีเหนาบุษบาจากกระถางละ50 บาทนะคะ ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะ3กระถาง100 บาทจ้ะนี่นะคะป้าเขียวจัดให้วันนี้สวยๆเลยนะคะ FC นี่นะคะเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้สวยๆเลยนะคะนี่นะคะนี่ FC ดูนะคะนี่นะ นี่หน้านี้นะหนึ่งหน้า หนึ่งนะคะหนึ่ง แมวเลี้ยงตรงนี้แล้วนะหนึ่งนะค่ะนี่นะคะสองเป็นฟอร์มกอนะคะ FC เป็นลูกไม้จ้ะ สองค่ะ นี่นะคะสามนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ สี่ค่ะเป็นลูกไม้เขียวนะคะแต่ว่ากลางใบจะมีสะดือสีออกแดงๆแล้วก็จะออกม่วงๆนะคะนี่นะสี่นะคะ FC สี่นะ
สองกระถางอันนี้ไม่ต้องไลฟ์แล้ว
มันมีอยู่แล้วไง
เออแต่ถ้าใครถาม
นี่หนูนี่พี่เขียวอันนี้หนูเลี้ยงหนึ่งสองสามสี่มาด้านนี้นะ หนึ่งจากนี่นะ
เออ
นี่นะคะสี่แล้วนะค่ะนี่เป็นทรงใบพัดค่ะ FC นี่นะคะทรงใบพัดนะคะนี่เป็นได้ไปสองต้นเลยนะคะ สามกระถาง100 บาทนะคะนี่อันนี้กระถางที่ห้า นี่สวยๆแบบนี้นะคะ FC หรือบอกป้าเขียวจับอันไหนก็ได้คะเข้าไม่ฉันเลย3กระถาง100 บาทป้าเขียวก็จะรวมสีสวยๆคะเข้ากันไปนะคะ FC ถึงแม้ว่าป้าเขียวจะให้เขียวไปแบบนี้บ้างนะคะนี่เขาได้ไป2ต้นนะ
เดี๋ยวมันก็กัดไปเรื่อย
เดี๋ยวเขาก็จะกัดสีนะคะนี่นะคะ FC อันนี้เป็นบอนแบบนี้นะคะ นี่เป็นใบแบบใบบิดๆแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ FC นี่นะ จ้ะ3กระถาง100 บาทนะคะ นี่เป็นใบทรงยาวกระดูกใบชัดเจนสวยค่ะ นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นมี2ต้นค่ะ
ๆใบกลม
นี่สวยมากนะคะ นี่จ้ะ กระถางเท่าไหร่แล้วน่ะ4 5 6 7 8 9 10 11กระถางนี้กระถางที่12ค่ะ FC กระถางนี้ที่12นะคะ นี่นะ12เอาเขียววางไว้จ้ะ นี่นะคะ เป็นบอนกาบนะคะ กระถางที่13จ้ะ อันนี้เป็นบอนใบไผ่จ้ะกระถางที่14เอาวางริมนู้นเลยพี่ จ้ะ นี่เป็นลูกไม้สวยมากค่ะ FC นี่นะคะ ออกชมพูสวยเลยกระถางที่15จ้ะ ต่อมาเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดิมี2ต้นจ้ะกระถางที่16รวมเลยนะคะ3กระถาง100 บาท ค่ะ ต่อมาต้นนี้เป็นโอ้โหพื้นใบเป็นชมพูค่ะ กระดูกใบออกมันกัดชมพูกับเขียวสวยมากนะคะเนี่ยนะกระถางที่16จ้ะป้าเขียวอันนี้16นะ โอ้ยนี่อะไรของเขาเนี่ย สวยจังเลย FC ดูสิคะนี่ นี่นะคะ เป็นฟอร์มกอนะกระถางที่17จ้ะ เอาว่าง อันนี้อะไรเนาะ อันนี้พลักหรืออะไรเนี่ย หรือกุมภกันพี่
กลม
กุมภกันนะคะกุมภกันกระถางที่18ไปเลยอ่ะ
เออ มีหู
18แล้วต้นนี้อ่ะ
พนันหลัง
พันนารายณ์นะคะพันนารายณ์กระถางที่19อ่ะพันนารายณ์ไปด้วยเลยอ่ะ นางกิรินีเทวีไปด้วยเลยอ่ะไปเลย ธาตุบางแก้วนะคะ นี่ธาตุบางแก้วไปด้วยจ้ะ ลูกไม้ใบกลมๆสวยๆเลยนี่นะคะ นี่นะคะ FC อยู่ในกระถาง3กระถาง100 บาทจ้ะ ต้นนี้สวยมากนะคะกัดสีมาแบบนี้เลยสวยมากนะคะ หลากหลายสายพันธุ์ค่ะลูกไม้นะคะ FC ชอบกระถางไหนโทรหาป้าเขียว add ไลน์หาป้าเขียวเลยนะคะและยังมีบอนกาบแบบนี้ด้วยนะคะนี่นะปนไปเลยนะคะ3กระถาง100 บาทจ้า อันนี้เป็นบอนใบกลมรูปทรงถ้วยนะคะ รูปทรงถ้วย
ลูกพัน
สวยมากนะคะ นี่นะต้นนี้นะดีไม่ดีเขาจะออกด่างด้วยนะคะ อันนี้บางคนก็เหมือนบอกว่าอะไรนะศึกษาศาสตร์อะไรป้าแมวไม่แน่ใจไม่น่าจะใช่เนาะตอนนี้เนาะมันเหมือนเป็นลูกเอาเรียกว่าเป็นลูกไม้กันแล้วกันสวยๆนะคะ FC นี่นะคะ สวยๆมีหลายต้นนะคะนี่นะ นี่นะคะ อันนี้เป็นซับพุนผลค่ะซับพุนผลที่ยังไม่ด่างนะคะ FC ค่ะ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้สวยๆนะคะ ใบยาวเรียวสวยจ้ะ นะคะ สวยๆนะคะ3กระถาง100 บาทค่าส่ง50 บาทจ้ะนี่เหมือนลายปลาคาร์ฟเลยนะคะ นี่นะ สวยจ้ะ
เป็นมาได้2 ปีแล้ว
นี่สวยๆเลยค่ะ FC จ๋านี่นะคะ เหมือนพันดาวเนาะ นี่นะคะ ป้าเขียวที่เขาขายสามกระถาง100 บาทเนี่ยคือเขาลืมชื่อค่ะ FC มีหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะนี่นะคะป้าแมวพามาดูนะวันนี้นะลูกไม้แข็งแรงนะคะ ของป้าเขียวลูกไม้แข็งแรงจ้ะสวยๆเพราะว่าตู้แกพังแกก็เลยให้ป้าแมวไลฟ์ขายแบ่งให้ FC ไปเลยนะคะนี่นะสวยๆเลยนะคะ FC ชอบโทรหาป้าเขียวเลยนะคะ วันนี้นะมันเย็นแล้วนะคะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดี FC ไปกับบอนสีสวยๆของป้าเขียววันนี้นะคะ FC จ๋าค่ะชอบ90ชอบ70ชอบ50 3กระถาง100ก็โทรหาป้าเขียวได้นะคะค่ะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของป้าเขียวค่ะ FC จ๋าสวัสดีนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแมวด้วยนะคะขอกราบกลางดวงใจ FC ทุกท่านค่ะสวัสดีจ้า